สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Charoen9 แชนแนล นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ลุงเจริญด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับการทำบูชประตูนะครับ อย่างน้อยๆเราต้องเจียปลายให้มันแหลมก่อนนะครับ ตรงเดือยมันนะครับ เจียข้างบนให้แหลมหน่อย เพื่อจะได้เวลาเราติดตั้งแล้วจะได้สวมใส่ได้ง่ายนะครับ เวลาถอดเข้าถอดออกในระหว่างการติดตั้งเนี่ยครับ ข้างบน บูชมันมี2ตัวนะครับ จะให้ดีก็ตัดสั้น1ตัวยาว1ตัวนะครับ ตัดตัวเดียวอะครับ ตัดเพื่อให้มันสั้น ถ้าสมมุติว่าตัวบนมันยาวเราสวมตัวบนก่อน แล้วตัวล่างมันยังไม่เข้ามันก็ยังสวมได้ง่ายครับ ค้างตัวบนนิดนึงมันไม่หลุดสัก3มิลนะครับ ตัดให้สั้นสัก3มิลแล้วเจียให้ slope หน่อยนะครับ เจียให้แหลมหน่อย เราจะได้ง่ายเวลาถอดออกถอดเข้านะครับ ในสั้นตัวหนึ่งยาวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ อันนี้บูชประตูตัวล่างตัวบน ตัวล่างนะครับ บูชต้องตั้งให้ตรงกลางนะครับ ตั้งให้ตรงกลางให้อยู่ศูนย์กลาง ครับ ดูให้ขนานนะครับ ขนานกับนั่นนะ ขนานกับวงกบประตูวงกบในวงกบนอกก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกจะมอง ช่างบางคนเขาก็ใช้เหล็กดามนะครับ เหล็กยาวๆมาดามให้มันตรง อันนี้เราดูให้มันตรงครับ ระหว่างขอบวงกบเล็งให้มันขนานก็ได้ครับ ไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมาก็ใช้ได้ เหมือนกันครับ อันนี้เราต้องใส่เหล็ก ไอ้ก้นรถเชื่อมให้รอบเลยนะครับเนี่ยใส่ให้รอบประตูเลยให้มันห่างประมาณ3มิลรอบประตูเลยนะครับ มันจะได้ปิดเปิดสะดวกเวลาเราทำสีแล้วนะบูชให้ขนานตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมแน่นนะครับ นี่คือการเชื่อมให้มันแข็งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กรอนนะครับเอากรอนมาใส่ ก่อนนี้เราต้องลองเหล็กขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อจะใส่มุ้งลวดข้างในนะครับ ข้างในมีบานมุ้งลวด เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีแผ่นทึบตรงกลาง ถ้าธรรมดาประตูเหล็กนี่จะมีแผ่นทึบตรงกลาง เพื่อจะเว้นช่องลูกบิดประตูไม้นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาไม่ต้องการแผ่นทึบก็เลยทำโปร่งตลอด ทีนี้ทำโปร่งตลอดตรงไอ้ที่เราจะใส่มุ้งลวดอ่ะ เราต้องยกกรอนให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้มุ้งลวดเนี่ยมันขอบมุ้งลวดมันสอดเข้ามาได้ครับ โอเคนะครับ สอดมุ้งลวดเข้าได้ก็โอเคแล้วนะครับ กรอนนี้ต้องลองดูก่อนปิดเปิดให้คล่องนะครับ บางทีถ้าเราทำไม่ละเอียดไปถึงหน้างาน พอทำสีอะไรเสร็จเรียบร้อยเราไปแก้มันก็ลำบากอีกแล้วครับทำให้งานไม่สวยนะครับ ต้องให้เนียบทำทุกอย่าง ลองให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่อยไปทำสีนะครับ สีเดี๋ยวนี้เขาไปจ้างโรงงานพ่นอบนะครับ เราไม่ได้ทำเองเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนต้องทาเองนะครับพ่นเองทาเอง เดี๋ยวนี้เขามีโรงงานรับทำสี โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เราก็มาเจียเดี๋ยวลองเปิดประตูดูนะครับ ไอ้ด้านข้างเราแต้มไว้ก่อน วงรอบนี้ห่าง1 มิลนะครับ เอาก้นรถเชื่อมยัดไปนะครับ รอบประตูกับวงกบเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับ ปิดเปิดไม่มีปัญหานะครับ โอเค